เปิดเข้ามาในแอปมันจะไม่เจออะไรเลย เพราะว่ามันแค่เป็นแพลตฟอร์มที่เอาไว้เทรดเฉยๆ กิจต้องรู้จักคำว่าโบรกเกอร์อ่ะเพราะว่าเราต้องไปเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ก่อน แล้วหลังจากนั้นอ่ะเราค่อยเอา account ของเราอ่ะมาล็อกอินในตัว MetaTrader ได้ ถ้าจะสมัครโบรกเกอร์ใช่ปะหนึ่งคือดูอายุของโบรกเกอร์นั้นๆว่าเขาเปิดมานานยัง อันนี้คืออย่างแรก อย่างที่สองที่ต้องดูเลยก็คือจะเป็นใบ financial certificate อะไรแบบเนี้ยว่าเขาอ่ะได้รับอนุญาตจากองค์กรไหนบ้าง แล้วมันจะมีเว็บไซต์ที่จะเป็น Wiki Forex ซึ่งเราสามารถดูประวัติของโบรกเกอร์นั้นๆได้ ส่วนที่ 3 สิ่งต้องเช็คเลยคลาสของโบรกเกอร์ถ้าให้แนะนำนะ เลือกใช้โบรกเกอร์ที่มันเป็น A book ไปเลย เพราะว่า 1 คือความปลอดภัยของออเดอร์เราด้วย ในการ match order ในการออกออเดอร์อะไรต่างๆของเราอ่ะมันจะง่าย A book จะเป็นโบรกเกอร์ที่ส่งออเดอร์ของเราเข้าตลาดโดยตรง โดยที่ไม่ได้ผ่านโบรกเกอร์ ก็มีอีกอย่างหนึ่งให้ดูในเรื่องของประวัติเหมือนคนที่เคยใช้งานอ่ะเขาฝากถอนได้ไหม คนส่วนมากจะไปให้ความสำคัญกับโปรโมชั่นของโบรกเกอร์ต่างๆ ซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่าไม่ใช่สิ่งที่สำคัญเลย เราต้องดูด้วยว่าเงินที่เราฝากไปอ่ะสุดท้ายอ่ะเราจะถอนได้ไหม นี่แหละแกคือหลักการของการเลือกโบรกเกอร์ง่ายๆ แค่ 3 ข้อ ไม่โลภก็รวยได้ค่ะ